Yes, when there's nothing but a slow glowing dream that you feel seems to hide deep inside your mind. Oh, alone I have cried silent tears full of pride in the world made of steel, made of stone. Well, I hear the music, close my eyes, feel the rhythm, wrapped around, take a hold of my heart. What I feel it, beats believing. I can have it all. I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Picture all life you can dance life through your life. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knee. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I take you there. I hear your voice. It's like an angel's crying. I have no choice. I hear your voice. Feels like flying. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knee. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I take you there. Uh-huh. Uh-huh. Oh, oh, uh-huh. Uh-huh.
I take you there. It's like a dream comes true. Just like a prayer. I take you there. It's like a dream comes true.
They told him, don't you ever come around here. Don't wanna be afraid, you better disappear. The fire's in your eyes and the words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So beat it. But you wanna be bad, just beat it, beat it. No one wants to beat it, beat it. Showing how funky and strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, just beat it, just beat it, just beat it. But you wanna be bad, just beat it, beat it. No one wants to beat it, beat it. Showing how funky and strong is your fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, beat it, just beat it, beat it, beat it.
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
แดนเซอร์ค่ะ
โอ้ย
สุดหล่อของเราขอบคุณมากค่ะ
ขอต้อนรับพี่เจนนิเฟอร์คิม คุณชินชินวุฒิและพี่โก้มิสเตอร์แซ็กแมนค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ตายละ เรื่องการมารวมตัวของคุณสามคนไม่น่าจะใช่เรื่องปกติธรรมดานะคะทำไมมารวมตัวกันได้คะ
เงิน
นี่
ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องของงาน เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างที่จะเป็นเพลงที่แนวที่พวกเราแนวถนัด
อืม
เดี๋ยวคนจัดก็คือ Love Radio นั่นเอง
ค่ะ
แล้วแนวถนัดที่คุณพี่ว่าคือ
ดิสโก้
เอาเป็นดิสโก้ Staying Alive อะไรอย่างงี้มีใช่ไหม ยุคฉันเลยนะเธอ บ้าเหรอดิสโก้เนี่ยเออลูกบอลแวบๆเนี่ย
เอ อ ต้องมี เดี๋ยวนะแล้วพี่โก้จะดิสโก้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ
พี่ยังไงเลย
พี่ก็เป็น music director ค่ะ
ครับผมก็ในใน
อ๋อ
part ของดนตรีเองเนี่ยมันจะสนุกมากเพราะว่าทุกอย่างทุกทุกเพลงที่เราเลือกมานะครับทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเพลงสนุกเพลงเร็วเพลง
อ่า ค่ะค่ะ
อืม
dance
คือเต้นกันแบบว่าไม่หยุดอ่ะ
อืม
คือ
non stop ครับ non stop
ใช่ไหม
ไม่มีการนั่ง
เรียกกันว่าเต้นยับดีกว่า
อ่า
เออ
คือหน้านาทียับไปก่อนแล้ว
ยับอ่ะ
เออ
หนูว่าไม่เป็นห่วงคนดูหนูว่าคนดูฟิตมาพี่เขาบอกเต้นยับแล้วแล้วไม่หยุดคนนี้โอเครู้เรื่องเพราะว่า
อืม
อืม
สะโพกสะโพก
นางก็เป็นสายเต้นอยู่แล้ว
เขาได้เขาได้อยู่
เออ
เขาได้นี่นี่นิดนึงนี่
นะ
พี่คิมน้องมันมาอย่างเงี้ยพี่ไม่สู้หน่อยเหรอ
ไหนคะ
นี่ไงไป
โอ้ไม่ต้องละดิฉันใช้นมสู้
อย่างนี้ยังมีศิลปินท่านอื่นไหมคะนอกจากพี่คิมแล้วเนี่ย
ชินนี่เด็กสุดเลยมะ
มี ใช่ค่ะชินเด็กสุดแล้วค่ะ
เด็กสุดนะ
เด็กสุดแล้วครับเด็กสุดแล้วเด็กสุด
ชินเด็กสุดแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราเอาตัวแทนของแก่สุดกับเด็กสุดมา
แล้ว
ค่ะค่ะ
แล้ว music di มา
อ๋อดีค่ะ
ก็
ครับผม
แล้วมีใครคะ
แต่อีกคนนึงเนี่ยน่าจะเพิ่งฟื้นมาจากคอนเสิร์ตของเขาเอง
คุณเบนเหรอ
อืม
คุณเบนชลาทิศ
จริงหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
จ้า
ผู้ตาย
คือคอนเสิร์ตตัวเองไม่แต่งหญิงแต่คราวนี้นางบอกนางจะแต่ง
เอาจริงอ่ะ
อ๋อเหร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 อ
เหรอจริงอ่ะ เฮ้ยพลาดไม่ได้เลยวะ
เตรียมนะเฟอร์ชมพูเตรียมไว้ให้นาง
เออ
มีพีท
อืมพีท
อ๋อ
ค่ะ
พี่พีท
พีทค่ะ
พีทเดอะสตาร์
พีทเดอะสตาร์
เดอะสตาร์
พีทเดอะสตาร์ค่ะ
โอ้คอนเสิร์ตพี่ต้องแซ่บมากอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้
ไฟลุกอีกละ
มาทั้ง มากันทั้งซอยเลยค่ะ
เออทั้งซอยยกซอยมา
ซอย ซอยสี่เหรอ
ซอยสองค่ะ อ๋อคุณพี่มีศิลปินต่างประเทศด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ Super Freak
Super Freak
ซุปเปอร์ฟรี
เออ
เขาเป็นวงที่โด่งดังในแง่ของการเล่นเพลงแนวดิสโก้
อ่
ครับ
เป็นวงแบบ cover
า
อืม
เพลงดิสโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เจ๋งๆเลย
อาจจัดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่คะคอนเสิร์ตนี้
ก็ที่ Central World Live ครับชั้นแปด
อ๋อ
Central World นะครับผมวันที่
เออ
ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาคมครับ
ค่ะ
ยี่สิบหกตุลาเวลา
ครับผม
ใช่เวลาหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่ม
ครับผม
อืม
ยืนทุกนาง
อ่า
ใช่
อืม
ไปเต้นกันให้ยับได้
ไม่มีเวลานั่งจริงๆ
แน่นอน
เ
ครับไม่มีเวลานั่ง
เอ
ออ
อดิสโก้เขาไม่นั่งกันอยู่แล้ว
ไม่มีนะ ไม่มีอยู่แล้วไม่มี
นะ
เออ
อยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะมีลูกบอลไหมลูกบอลลูกบอลปั๊บปั๊บ
มีพี่
มีสิ
โอ้ยต้องมีไม่ไม่ได้เลย
เอ๊
งานนี้
ลำโพงลำโพง
พี่จะปีนขึ้นเหรอคะ
กระจุยกระจาย
อ้าวแหมมันเอกลักษณ์เลยนะ
มันต้องมีใช่ไหม
มันต้องมี
นักร้องคะระวังรักษาลำโพงไว้นะคะ ดิฉันว่าคนดูมีปีนขึ้นค่ะ
อ่า
เอ
อ่าละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกันแซบในวันนี้ขอบพระคุณ
อ
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพบกันครับ
ขอบพระคุณค่ะทั้งสามท่านค่ะ
ค่ะ
ไปแซบกันให้เยอะๆนะคะเอาวันนี้ขอบพระคุณเสื้อผ้าค่ะคารมค่ะวาทานิกานะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะเครื่องประดับก้องเกียรติค่ะราเจราไดมอนด์นะคะนุแอนนก My Millinery ค่ะวอลล่าบายวรนุชนะคะเจ็ดสิบเจ็ดค่ะร้านจีแล้วก็น้ำคันใส่ค่ะ
ค่ะคืนนี้พวกเราสามแซบลาไปก่อนนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ครับ
โพลิพัทจัดให้